ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับ วันนี้ผมก็มีเพจเติมเกมมาแนะนำครับ นั่นก็คือ CozerShop เพจรับเติมเกมมือถือถูกกว่าเติมเองถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาถูกกว่าเติมเอง การันตีไม่ refund ชัวร์ๆถูกดี เติมง่าย ว่องไว ปลอดภัยแน่นอนครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้ description ที่ผมได้ใส่ไว้เลยนะครับ หรือว่าจะ add ไลน์ไปตามรูปภาพนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใคร add เฟซไปเนี่ยก็จะมีรูปตามนี้เลยครับ อย่าลืมนะครับ CozerShop ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Sketcho กับผม กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่ในรายการ Top ไฟว์ Friday ใน อี พี ที่ แปด กันแล้วนะครับสำหรับเรื่องราว Top ไฟว์ Friday ในสัปดาห์นี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวของ ห้า อันดับตำนานของวีรกรรมเทพเจ้าที่ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นเทพที่อาวุโสที่สุด แล้วก็เป็นเทพที่เหล่าทวยเทพทั้งหมดในทวีปเทรเวตเนี่ยเกรงใจมากที่สุดด้วยนั่นเองนะครับเขาคนนั้นมีนามว่าเล็กลาพิสราชาแห่งเหล่าเซียนในประเทศหลีเย่นั่นเองครับโดยวีรกรรมทั้งหมดของเขานั้นเนี่ยจะมีอะไรบ้างเชิญเพื่อนๆรับชมได้เลยครับอันดับที่ห้าภูเขาเทียนเหิงและความรู้ในการทำเหมืองแร่ตามตำนานที่ได้บันทึกเอาไว้ในคอลเลกชันหนังสือหินในฉบับที่หนึ่งนะครับได้ระบุเอาไว้ว่าเมื่อแรกเริ่มเทพเจ้าแห่งหินเล็กลาพิสได้ลงมาสถิตอยู่ที่โลกเทเวตนะครับโดยเขาเนี่ยได้ลดระดับน้ำทะเลลงไปแล้วก็สร้างภูเขาที่มีชื่อว่าภูเขาเทียนเฮงและทำให้คลื่นทะเลเนี่ยสงบลงนะครับจากนั้นความสงบสุขก็ถูกนำมาสู่เหล่าผู้คนที่อยู่ในบริเวณนั้นนั่นเองนะครับเทพแห่งหินเนี่ยได้ขุดลึกลงไปในภูเขาแล้วก็ได้พบเข้ากับหยกครับเศษหินต่างๆที่เขาขุดลงมาในใต้ดินเนี่ยเขาได้นำมากองรวมกันจนกลายเป็นกำแพงที่มีขนาดใหญ่นั่นเองครับและบริเวณสถานที่แห่งนั้นเนี่ยเหล่าผู้คนและเทพแห่งหินจึงตั้งชื่อให้ว่าป้อมชานหุยโดยเหล่ามนุษย์ในช่วงนั้นที่ได้รับความรู้ในการขุดเหมืองแร่จากเทพแห่งหินเนี่ยพวกเขาเหล่านั้นนะครับสามารถทำมาหากินจากองค์ความรู้เหล่านั้นทำให้ในระยะทางรัศมี หนึ่งพัน ไมล์ในบริเวณนั้นเนี่ยไม่มีคำว่ายากจนสำหรับมนุษย์นั่นเองครับเราจะสังเกตเห็นนะครับว่าในช่วงปัจจุบันนั้นเนี่ยในบริเวณเมืองรอบๆภูเขาเทียนเหิงเนี่ยจะมีร่องรอยของอารยธรรมเหมืองหินนั่นเองครับแล้วก็มีอารยธรรมเกี่ยวกับรูปปั้นหรือว่าที่อยู่อาศัยของเหล่ามนุษย์ด้วยกันนะครับซึ่งผมเชื่อว่ามันน่าจะเกิดมาจากอดีตเมื่อนานมาแล้วนั่นเองครับที่จงลี่เนี่ยยังไม่ได้สร้างหลีเย่นะแล้วก็มาสร้างแบบเขาเรียกว่าถิ่นที่อยู่ของเหล่ามนุษย์ในช่วงยุคแรกๆของหลีเย่นั่นเองนะครับด้วยความรู้และพลังอำนาจของเทพแห่งหินที่เขานั้นเนี่ยใช้มันเพื่อปกป้องเหล่ามนุษย์นั่นเองครับจึงทำให้วีรกรรมครั้งนี้เนี่ยถูกจัดมาอยู่ในอันดับที่ห้าของเรานั่นเองครับถัดมาอันดับที่สี่เทพแห่งพันธสัญญาผู้ก่อตั้งหลีเย่เทพแห่งหินเล็กลาพิสเนี่ยครั้งหนึ่งเคยมีคู่หูที่มีอุดมการณ์เดียวกันนะครับเขานั้นเนี่ยมีชื่อว่ากุ้ยจงแต่ด้วยพิษจากสงครามเทพเจ้าครับจึงทำให้เพื่อนรักของเขานั้นเนี่ยต้องตายลงไปนั่นเองซึ่งถ้าเกิดเป็นคนปกติหรือว่าเป็นมนุษย์อย่างเราๆเนี่ยมันก็คงจะมีสองตัวเลือกใช่ไหมครับที่เราจะสามารถเดินทางไปได้สองตัวเลือกนั่นก็คือหนึ่งมอบชีวิตให้กับการแก้แค้นและกลายเป็นราชาปีศาจนั่นเองนะครับก็คือแบบคุณลองคิดดูนะเพื่อนที่มีอุดมการณ์ร่วมกันเป็นเพื่อนรักแล้วคือตายไปอ่ะเป็นคุณคุณจะไปแก้แค้นไหมตัวเลือกที่สองก็คือการยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็มุ่งหน้าเดินตามอุดมการณ์ต่อไป โดยแบกรับความหวังของคนที่ตายไปแล้วเอาไว้อยู่เบื้องหลังนั่นเองนะครับตัวเลือกที่สองที่ผมว่ามันนั้นเนี่ยมันเป็นตัวเลือกของเทพแห่งหินเล็กลาพิสที่เขาได้เลือกเดินนั่นเองนะครับอุดมการณ์ที่จะไม่ยอมให้เหล่ามนุษย์นั้นเนี่ยยากลำบากและก็ถูกกดขี่โดยเหล่าเทพด้วยอุดมการณ์เหล่านั้นครับเขาจึงได้สร้างเมืองที่มีชื่อว่าหลีเย่เมืองแห่งท่าเรือพันธสัญญาเมืองที่เขาสัญญาเอาไว้ว่าเขาและเหล่าบริวารเสนของเขาเนี่ยจะปกป้องผู้คนและเมืองแห่งนี้ด้วยชีวิตและด้วยวีรกรรมแห่งราชาของเขานี่เองครับผมจึงได้จัดให้วีรกรรมนี้เนี่ยมาอยู่ในอันดับที่สี่ของเราในวันนี้มาต่อที่อันดับที่สามนะครับการโค่นล้มเทพปีศาจและปลดปล่อยเหล่ายักษ์สาเป็นที่รู้กันดีนะครับว่าครั้งหนึ่งในหลีเย่เนี่ยเคยเกิดโรคระบาดขึ้นและมีปีศาจมากมายที่กลายพันธุ์เข้ามาลุกลานและก่อหายนะให้แก่เมืองหลีเย่ด้วยเหตุนี้ครับเทพแห่งหินเล็กลาพิสจึงได้อัญเชิญเหล่ายักษ์สาสุดยอดนักรบเซียนที่มีความแข็งแกร่งอย่างมากออกมาเพื่อปราบปรามเรื่องราวเหล่านี้ครับแต่แท้จริงแล้วเนี่ยก่อนที่เหล่ายักษ์สานั้นจะเข้ามาอยู่ภายใต้อำนาจของเล็กลาพิสครั้งหนึ่งพวกเขาเคยเป็นลูกน้องของศัตรูที่ร้ายกาจอย่างมากกับเทพแห่งหินนั่นเองครับแต่ด้วยความแข็งแกร่งของราชาแห่งเหล่าเซียนนั้นเขาได้รับชัยชนะเหนือราชาปีศาจองค์นั้นไปหลังจากนั้นครับเขาจึงได้ปลดปล่อยเหล่าเซียนยักษ์สาและก็ได้มอบชื่อใหม่ให้แก่เหล่ายักษ์สานั่นเองครับด้วยความซาบซึ้งในบุญคุณที่เทพแห่งหินปลดปล่อยเหล่ายักษ์สาจากพันธนาการที่ไม่อาจขัดขืนได้เหล่ายักษ์สาจึงได้ทำพันธสัญญาเพื่อปกป้องหลี่เย่มันเป็นดั่งการตอบแทนบุญคุณของราชาแห่งเหล่าเซียนนั่นเองครับเหตุการณ์การต่อสู้ครั้งนี้นะครับไม่ค่อยมีบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์มากสักเท่าไหร่ครับแต่ในความคิดของผมแล้วเนี่ยเหล่ายักษ์สาที่แข็งแกร่งขนาดนั้นเนี่ยไปอยู่ภายใต้อำนาจของราชาปีศาจผมคิดว่าราชาปีศาจตนนั้นเนี่ยจะต้องแข็งแกร่งมากๆพอๆกับเทพแห่งหินเล็กลาพิสของเราแน่นอนครับด้วยวีรกรรมของเทพแห่งหินครั้งนี้นะครับเราจึงเดาคร่าวๆนะครับว่าในอดีตเนี่ยเขาจะต้องแข็งแกร่งมากแน่ผมจึงจัดให้วีรกรรมครั้งนี้มาอยู่ในอันดับที่สามของเราในวันนี้นั่นเองครับมาต่อที่วีรกรรมอันดับที่สองนั่นเองนะครับวีรกรรมนั้นก็คือการผนึกราชามังกรดินครั้งหนึ่งในอดีตเมื่อนานมาแล้วเนี่ยมีมังกรดินอาศัยอยู่ที่บริเวณภูเขาหนานเทียนเหมินจากตำนานที่กล่าวขานนั้นนะครับราชามังกรหินนั้นเนี่ยมีขนาดใหญ่โตประมาณภูเขาลูกหนึ่งกันเลยทีเดียวนะครับทั้งราชามังกรแห่งหินนั้นเนี่ยยังเคยเป็นสหายรักกับราชาแห่งเซียนนั่นเองครับหรือก็คือเขาเคยเป็นอดีตเพื่อนของเล็กลาพิสนั่นแหละนะแต่ที่สุดแล้วครับเผ่าพันธุ์ราชามังกรก็ไม่สามารถอาศัยอยู่กับเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้นั่นเองมันจะเกิดเหตุการณ์บางอย่างซึ่งเป็นชนวนที่ทำให้เหล่าเซียนและเทพแห่งหินเนี่ยโกรธเกรี้ยวอย่างมากครับพวกเขาจึงได้ผนึกราชามังกรหินไว้ใต้ดินเรื่อยมาโดยวีรกรรมในครั้งนี้นะครับเกิดจากการร่วมมือกันของเหล่าเซียนแล้วก็เทพแห่งหินเล็กลาพิสนะครับผมจึงคิดว่าเจ้ามังกรหินตัวนี้เนี่ยมันจะต้องแข็งแกร่งมากแน่ๆเลยครับถึงขั้นที่ต้องให้แบบเหล่าเซียนทั้งหลายเนี่ยรวมพลังกันเพื่อผนึกมันเลยทีเดียวนะครับอีกทั้งตำนานนี้นะครับผมคาดเดาว่าจะต้องปรากฏขึ้นมาแน่นอนครับในอนาคตหรือไม่ก็ใน patch ถัดๆไปนั่นแหละนะผมจึงจัดให้วีรกรรมครั้งเนี้ยครับมาอยู่ในอันดับที่สองของเราในวันนี้นั่นเองเพราะความเท่นั่นเองนะและแล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่งของเราในสัปดาห์นี้กันนะครับโดยอันดับที่หนึ่งของเราเนี่ยผมจะยกให้มันเป็นสองเรื่องเลยแล้วกันนะครับซึ่งเรื่องแรกก็คือวีรกรรมการผนึกอสูรร้ายชิที่บริเวณหมู่บ้านฉิงซีและการผนึกเทพอสูรโอเซียวที่ป่าหินกุยยุนนั่นเองนะครับเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะนานมาแล้วมีอสูรร้ายนามว่าชิมันเนี่ยได้สร้างรังของมันไว้บริเวณหมู่บ้านชิงซีอสูรร้ายตนนี้เนี่ยได้เข้ายึดครองพื้นที่บริเวณนั้นครับด้วยเหตุนี้ราชาแห่งเหล่าเซียนจึงได้เข้าต่อสู้กับมัน การต่อสู้ของทั้งสองคนนั้นเนี่ยเป็นการต่อสู้ที่รุนแรงอย่างมากครับ แต่สุดท้ายชัยชนะก็ตกไปอยู่ในมือของราชาแห่งเหล่าเซียนเล็กลาพิสของเรานั่นเองครับ หลังจากที่อสูรร้ายตนนั้นพ่ายแพ้ไปเนี่ยร่างกายของชิ ก็กลายเป็นหิน เลือดของมันกลายเป็นน้ำและเกล็ดของมันเนี่ยก็กลายเป็นทุ่งนาขั้นบันไดที่หมู่บ้านชิงซีนั่นเองครับเรื่องต่อมาตามตำนานเนี่ยณป่าหินกูหยุนมันก็คือจุดที่เล็กลาพิสเนี่ยเอาชนะเทพอสูรแล้วก็เหล่าปีศาจมากมายในใต้ทะเลนั่นเองครับโดยเจ้าอสูรร้ายตนนั้นเนี่ยมีชื่อว่าโอเซียวนั่นเองนะตำนานยังได้บอกเอาไว้อีกนะครับว่าหน้าผาขรุขระทั้งหลายที่ยื่นออกมาเนี่ยมันเป็นเศษหินที่ราชาแห่งเหล่าเซียนเนี่ยใช้ในการต่อสู้และผนึกเทพปีศาจเอาไว้เองนะครับโดยก็ได้มีการบอกไว้อีกเช่นกันนะครับว่าไอหินที่ยื่นออกมาแหลมๆนั้นเนี่ยมันคือหอกที่ราชาเล็กลาพิสเนี่ยได้ปล่อยลงมาจากฟากฟ้าลงไปผนึกเจ้าเทพปีศาจองค์นี้นั่นเองนะครับก็จบกันมาแล้วนะครับสำหรับวีรกรรมของราชาแห่งเหล่าเซียนเล็กลาพิสความจริงแล้วเนี่ยวีรกรรมของเทพแห่งหินคนนี้เนี่ยยังมีอีกมากมายเลยนะครับซึ่งแต่ละเรื่องนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เราได้รู้แบบคร่าวๆนะครับว่าในสมัยก่อนเนี่ยเทพแห่งหินสมัยวัยรุ่นเนี่ยช่างเป็นเทพที่มีเรื่องต่อยตีกับเทพองค์อื่นๆเยอะมากมายซะเหลือเกินเลยนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้เนี่ยผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ